ภายใน 3 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน 3 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ภายใน 3 วันนี้นะคะ ใครที่รอเงินนะคะ มีโอกาสได้เงิน หลายๆคนกำลังเก็บเงินนะคะ หรือกำลังคิดจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้เดินทางนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ขับรถระวังนะคะ ในช่วงนี้การขับรถระวังนิดนึงนะคะ อย่าขับรถเร็ว อย่าใจร้อนนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ร้อนเป็นพิเศษ ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขับรถนะคะ อุบัติเหตุในการขับรถขับลานะคะ นิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านและอายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือ สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีขาวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 2814 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ